วันนี้พี่กบอ้วนไปได้ไข่มดแดงมาหมานมากเลยนะคะพี่น้องจ้านะคะ พี่กบอ้วนไปหาเอา แหย่ไข่มดแดงนะคะไม่รู้ว่าแกพี่เขาไป แหย่ตอนไหนนะคะ เนี่ย <laughs> ได้เยอะเลยนะคะได้เยอะเลยนะคะนี่ค่ะ สดๆเลยนะคะสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะพี่กบอ้วนเขาจะไปเอาอีกอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะได้เยอะมากนะคะวันนี้ นะคะ ไข่มดแดงสดๆนะแม่ยังเต็มอยู่เลยนะคะ แม่มดยังเต็มอยู่เลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ไข่มดนะคะไข่มดจมอยู่ใต้น้ำพุ่งก็มีนะคะทุกคน อันนี้ข้างบนนะคะ ข้างบนนะคะนี่ค่ะ นี่เป็นข้างบนนะคะ ไข่มดนะคะ สดๆร้อนๆนะคะสดๆเลยนะคะ หากินตามบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ อาหารบ้านๆนะคะอาหารบ้านๆหากินนะคะอาหารบ้านๆอาหารชั้นสูงเรานะคะ จมอยู่ใต้น้ำก็มีนะก็โอ้ยมดกัดตีนะคะ <laughs> อยากกินเขาแต่เขาก็กัดเรา <laughs> โอเคนะคะนะคะแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวพากินก้อยไข่มดแดงกันนะคะทุกคนเดี๋ยวพากินก้อยไข่มดแดงค่ะมาค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวติดตามชมต่อไปเลยนะคะ นี่คือไข่มดแดงที่เราไปขอกันมานะคะทุกคนได้ประมาณถ้วยหนึ่งนะคะทุกคนนะคะ อาหารชั้นสูงเรานะคะ ไปขอมาได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย ค่ะก็คือเอาแม่เอาอะไรออกเรียบร้อยนะคะทุกคนนะคะ เอาแม่เอาอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เราก็มาก้อยไข่มดแดงกินกันเลยนะคะ ส่งจงแม่มดไว้ด้วยนะคะ นะคะ ก้อยไข่มดแดงกินกันเลยค่ะ ได้ถ้วยหนึ่งนะคะได้ถ้วยหนึ่ง อิ่มเสร็จนะคะ นะคะ มาค่ะทุกคนมาก้อยไข่มดแดงด้วยกันเลยนะคะมาเลยค่ะ ก็มาทำก้อยกันเลยนะคะก้อยไข่มดแดงนะคะเอาหมูไข่มดแดงลงก่อนนะคะ ไข่มดแดงลงเลยนะคะ ก้อยไข่มดแดงนะคะ ไข่มดแดงลงแล้วก็อันนี้ก็ ผงชูรสนะคะ ลงเลยนะคะผงชูรส น้ำปลาร้านะคะ ปลาร้านัวๆนะคะ ลงไปเลยนะคะ พริกผง อย่าพึ่งค่ะ เอาข้าวคั่วลงก่อนนะคะ โอ้โห ข้าวคั่ว <laughs> รุ่นขาแข้วนะคะ รุ่นขาแข้ว รุ่นขาฟันเลยนะคะ ข้าวคั่ว <laughs> ลงไปเลยนะคะ พริกผงนะคะ เลยค่ะ โอ้โห จะเผ็ดไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ หอมนะคะ ลงเลยนะคะ นี่จะเป็นสะระแหน่นะคะ หอมบัวนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ พริกหน่วยนะคะ พริกหน่วยที่ซอยไว้นะคะ ลงเลยนะคะ คราวนี้เราก็มาคนๆเลยนะคะ ก้อยไข่มดแดงเลยนะคะ เป็นก้อยไข่มดแดงเรานะคะ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะ ชิมดูนะคะ ว่าโอเคไหม จางนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ ก้อยไข่มดแดงเราก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้เราก็มาเทใส่จานเลยนะคะ แล้วก็เทไข่มดแดงเลยนะคะ นะคะทุกคน ไข่มดแดงเรานะคะ นะคะ ว้าว น่ากินมากเลยนะคะ หอมโรยข้างๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก้อยไข่มดแดงเรานะคะ ทุกคน น่ากินมากเลยนะคะ ทุกคนก็มากินกันเลยนะคะ นะคะ ทุกคนมากินด้วยกันเลยนะคะ นะคะ เนี่ยยำไข่ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> หรือว่ายำนะคะก้อยไข่มดแดงนะคะ ทุกคนนะคะ นะคะ ทุกคนมากินด้วยกันเลยนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นึ่งมาใหม่ๆเลยนะคะ วันนี้ได้แต่ไข่มดแดงนะคะวันนี้ มาค่ะ กินด้วยกัน นี่มะเขือนะคะ หอมบัว บัวละพานะคะ มันจะเข้ากันหรือเปล่า เสือกรอบมากเลยนะคะ มันเป็นผักหวาน นี่เป็นบัวละพานะคะ ทำข้าวคุยเลยนะคะ กำลังนึ่งบักฟักอยู่นะคะ กินบักฟักด้วย เอามาฟักเอามากินกับน่าจะอร่อยดี ลมก็มานะคะฝนก็จะตก ลมกำลังมาเลยค่ะลมแรงเลยค่ะ <laughs> ผีกลัวฝนนะคะ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อาหารวันนี้สุดยอด หอมบัว ตกของข้าวไว้ข้างล่างนะคะ <laughs> ฝนตกนี่กลัวแต่ไฟจะดับนะคะ นะคะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ลมกำลังมาแรงเลยค่ะ นี่ค่ะ ฟ้าลมนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ มาค่ะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกดีนะคะ ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้านะคะ ขอบคุณครับ จ่ายน้ำมาให้กิน มดกัดศพ <laughs> มดกัด จะกินมดกับมดกัดคืนนะคะ นะคะ ค่ะ มะเขือ มะเขือ <laughs> พูดผิด กินเบิดไม่ได้นะคะ ส่งมาให้พี่กบอ้วนด้วย <laughs> เดี๋ยวพี่กบอ้วนจะไม่ได้กินนะคะ ลมนะคะ นึกว่าฝน
นี่เหลือง่ายไปก่อนก่อนนี่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ